สิบสอง เรื่องจริงของผู้หญิงที่ผู้ชายควรรู้และทำใจก่อนอยู่ด้วยกัน การที่ชายหญิงจะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนั้น สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้คือนิสัยความแตกต่างของแต่ละฝ่าย ว่าเราจะรับนิสัยและการกระทำของอีกฝ่ายได้หรือไม่ วันนี้ทางทีมงาน The Story อยากจะนำเสนอ นิสัยและพฤติกรรมของผู้หญิงที่ผู้ชายควรรู้ไว้ก่อนจะตกลงปรงใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับ สิบสอง เรื่องจริงของผู้หญิงที่ผู้ชายควรรู้และทำใจก่อนอยู่ด้วยกัน มาดูกันว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ที่ทำให้คุณผู้ชายต้องส่ายหัว เบะปาก มองบน หนึ่ง คุณจะพบเส้นผมเต็มไปหมด สอง กิ๊บหนีบผมจะต้องอยู่แถวนี้ สาม อาบน้ำแต่งตัวนานโคตรๆ สี่ อุปกรณ์และเครื่องประทินโฉมของเธอจะอยู่เต็มห้องน้ำไปหมด ห้า เสื้อผ้าส่วนหนึ่งของเธอจะอยู่บนพื้น หก จงเตรียมใจกับอารมณ์ที่แปรปรวนเดือนละครั้ง เจ็ด ทิชชู่จำนวนมากจะหมดไปจากห้องน้ำอย่างรวดเร็ว แปด รองเท้ามหาศาลที่หน้าบ้าน เก้า แต่งตัวสมหญิงแต่นั่งนอนสมชาย สิบ เธอจะกินเยอะกว่าที่คุณเคยรู้มาก่อน สิบเอ็ด โดนยึดรีโมท คุณอาจต้องทนดูละครน้ำเน่าแทนที่จะได้ดูบอล สิบสอง เตรียมพบกับเธออีกคนในเวลาตื่นนอน ขอให้โชคดี แล้วคุณคุณทั้งหลายล่ะ คิดว่าตรงกี่ข้อ อะไรบ้าง